Hey, sorry I missed your call, but yeah, I guess we can meet up tonight. I'll see you later.
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water.
จะบอกว่านี่คือเพลงที่ติดเรทมากที่สุดที่ผมเคยแปลมาเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ที่แปลเพลงยัมมี่มันก็จะมีคำหรือว่าประโยคที่มันสื่อถึงเรื่องเซ็กส์เนี่ยบ้างนิดๆหน่อยๆในเนื้อเพลง แต่เพลงนี้เนี่ยมันติดเรทแบบ จะแปลยังไงดี ไม่ให้มัน over rate อะ <laughs> คือแบบเกินเรท 18 บวกมากเกินไปที่ยังสามารถแบบออกสื่อได้อย่างเงี้ย แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้กับประโยคที่อยู่ในเพลงนี้จริงๆ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่เราจะได้เรียนรู้กันปกติในคอร์สเรียนหรือว่าในห้องเรียนต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาแปลเพลงนี้ให้มันเข้าใจถึงแก่นถึงเนื้อเพลงของเขาจริงๆกันดีกว่า
Make me sweat, make me hotter.
ท่อนแรกนะครับ make me sweat make me hotter นะครับคำว่า sweat เนี่ยแปลว่าเหงื่อไหลเหงื่อแตก <laughs> เวลาที่เราร้อนๆหรือว่าเวลาที่เราแบบรู้สึกอะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกแบบเหงื่อไหลอย่างเงี้ยมันคือการ sweat make me sweat make me hotter คำว่า make me hotter นะครับก็คล้ายๆกัน ถ้าแปลตรงๆก็คือทำให้ฉันร้อนขึ้นอีกนะครับซึ่งร้อนขึ้นอีกยังไงความหมายแรกก็คือร้อนขึ้นอีกจนเหงื่อไหล แต่คำว่า hot ที่เราอาจจะเคยเรียนมาในโรงเรียนที่อาจจะมีคุณครูบอกว่าอย่าไปพูดนะว่า I'm hot เคยไหม ถ้าคุณครูบอกว่าอย่าพูดนะคำว่า I'm hot เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแปลว่าฉันมีความต้องการทางเพศนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้น จริงๆแล้วเราก็สามารถพูดได้ถ้าเรารู้สึกร้อน เราสามารถพูดว่า I'm hot ได้ แต่ว่าถ้าในสถานการณ์หรือบริบทที่เราบอกอะว่า I'm so hot คือฉันแบบฉันเร่าร้อน ฉันรู้สึกมีอารมณ์จนแบบจน sweat แล้วนะอะไรเงี้ยคำว่า I'm hot ของเรา มันก็จะแปลว่าแบบนั้นนะครับ ซึ่ง make me hotter ก็คือทำให้ฉันรู้สึกมีอารมณ์มากขึ้นกว่าเดิมอีกเห็นไหมฮะสองความหมายเนาะทำให้ฉันร้อนขึ้นจนเหงื่อแตกเพิ่มขึ้นอีก หรือทำให้ฉันแบบรู้สึกเร่าร้อนขึ้นเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแค่2ประโยคแรกมาก็เริ่มแล้วใช่ไหม
Make me lose my breath, make me water.
แล้วก็ make me lose my breath make me water make me lose my breath นะครับคำว่า lose my breath เนี่ยก็คือ <sighs> แบบนึกถึงเวลาที่เราวิ่งเหนื่อยๆแล้วเราแบบหายใจไม่ทันนะครับก็คือ lose my breath ทำให้ฉันตื่นเต้นเร่าร้อนจนแบบจนหายใจไม่ทันไปเลยสินะฮะแล้วก็ make me water นะครับซึ่งคำว่า make me water เนี่ยถ้าตามภาษาอังกฤษจริงๆนะครับใน dictionary ความหมายของคำว่า water หรือคำว่าน้ำเนี่ยในบริบทแบบนี้จะไม่มี แต่ว่ามันจะมีรูปประโยคที่คล้ายๆกันอยู่คือ make my mouth water ที่แปลว่าทำให้ปากของฉัน หลั่งน้ำออกมา ไม่ต้องคิดลึกประโยคนี้ไม่ได้ติดเรทอะไรนะครับ เราจะพูดเวลาที่เราเห็นอาหารที่มันแบบอุ้ยน่ากินมากเลยจน it makes my mouth water มันทำให้ปากของฉันเนี่ยมีน้ำไหลออกมา ซึ่งน้ำไหลออกมาคืออะไรก็คือน้ำลายนะครับ make my mouth water มันก็จะคล้ายกับประโยคนี้ make me water คือทำให้ฉันมีน้ำไหลออกมานะครับ ซึ่ง อ่ะอันเนี้ยเราก็จะต้องตีความเอาเองแล้วว่า มีน้ำไหลออกมาคืออะไรอ่ะถ้าคิดแบบว่าไม่ได้ลึกมากก็คือต่อเนื่องมาจากท่อนเมื่อกี้ที่แบบว่าทำให้ฉัน sweat ทำให้ฉันเหงื่อไหลใช่ไหม make me water ก็คือทำให้ฉันแบบมีน้ำไหลออกมาทำให้ฉันเหงื่อไหลออกมาจนแบบจนมันเป็นน้ำจนมันเปียกไปทั้งตัวอะไรเงี้ย แต่ถ้าลึกไปกว่านั้นอีกมีน้ำไหลออกมาคืออะไร อ่ะก็คิดเอา
Normally, I could keep my cool, but tonight I'm whining.
Normally โดยปกติแล้ว โดยปกติแล้วอะไร I can keep my cool ฉันสามารถ keep my cool แปลว่าอะไร แปลว่าการ keep my cool คือการที่เรา keep look keep ความสุขุม เขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บทรงเหรออ่ะฉันสามารถเก็บทรงของฉันได้ แบบฉันรู้สึกอะไร ฉันก็แบบไม่ได้แสดงไปตรงๆ อะไรเงี้ย ปกติแล้วฉันจะเป็นแบบนั้น Normally I can keep my cool but tonight I'm wilding แต่คืนนี้ I'm wilding wild มันแปลว่าความดิบ ความสัญชาตญาณดิบ ความเป็นป่าเถื่อน หรือความแบบความเป็นสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าบอกว่า I'm wilding มันจะแปลว่าฉันแสดงนิสัยดิบๆ นิสัยแบบที่เป็นสัญชาตญาณดิบของฉันออกมาเลย คือไม่มีการเก็บทรง ไม่มีการ keep look ไม่มีการแบบกาละเทศะอะไรเลย ฉันทำตามสัญชาตญาณดิบของฉันเลยอะไรเงี้ย ปกติแล้วอะฉัน keep look ของฉันได้นะ ฉันเก็บทรงของฉันได้นะ แต่คืนนี้แบบไม่ไหวจริง ๆ ฉันแบบอยากยังไง ฉันก็จะเอาอย่างนั้นเลย
I'ma be in a dangerous mood. Can you match my timing?
I'ma be นะครับหลายคนอาจจะสงสัยกับคำนี้นะครับ I'ma be คืออะไร I'ma เนี่ยมันย่อมาจาก I'm gonna ซึ่ง I'm gonna ก็ย่อมาจาก I'm going to อีกทีหนึ่ง I'm going to ย่อเป็น I'm gonna แล้วเป็น I'ma <laughs> ภาษาอังกฤษอะเนาะ I'ma be ก็คือ I'm going to be ฉันจะเป็นหรือฉันจะอยู่ ฉันจะอยู่อะไร ฉันจะอยู่ใน a dangerous mood อยู่ในอารมณ์ที่มันพลุ่งพล่านในอารมณ์ที่มันอันตราย dangerous mood อาจจะดูแบบพลุ่งพล่านเหมือนสัตว์ที่แบบที่มัน dangerous มันดูแบบควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือเป็นอารมณ์ที่แบบไม่สามารถควบคุมได้แบบพลุ่งพล่านมากๆ ฉันจะอยู่ในอารมณ์แบบนี้แล้วนะ Can you match my timing Match my timing แปลว่าตามอารมณ์ของฉันให้ทันคำว่า timing เนี่ยหมายถึงการที่ตัดสินใจที่จะพูดที่จะทำอะไรก็ตามในเวลาใดเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาถามว่า can you match my timing คุณสามารถ match my timing ได้ไหม match ก็คือทำให้มันเหมือนกันใช่ไหมคุณทำให้เหมือนกันได้ไหม ฉันอยากจะทำแบบเนี้ยคุณตามฉันให้ทัน คุณทำแบบเดียวกับฉันเลยได้ไหมคือ match ไม่ว่าฉันจะทำอะไรเนี่ยให้คุณ match ฉันให้ได้ คุณทำได้ไหม
Telling me that you're really about it, what you're hiding.
Telling me บอกฉันสินะครับ จริงๆต้องพูดว่า tell me บอกฉันก็ได้แต่ว่ามันเป็นภาษาเพลงอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ตรงแกมมาแบบเป๊ะๆมากนะครับ บอกฉันสิว่า you're really about it คำว่า you're really about it หรือ I'm really about it เนี่ยมันเป็นภาษาที่เฉพาะเจาะจงในเรื่อง sexual เลย really about it ก็คืออยากมันมากๆแล้วบอกฉันสิว่าคุณน่ะอยากมันมากๆแล้วนะครับ ซึ่งคำว่าอยากไม่ใช่อยากทั่วไปด้วยก็คืออยากแบบ ผมไม่สามารถพูดคำแบบตรงๆได้นะครับ เดี๋ยวติดเซ็นเซอร์ <laughs> เนาะก็คือนั่นแหละทุกคนน่าจะนึกออกนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของภาษานะครับ about it นะครับคำว่า about ที่มีขีดๆแบบนี้ก็มาจาก about it นั่นเอง บอกฉันสิว่าคุณแบบอยากมากๆแล้ว why try hide it ทำไมถึงต้องพยายามที่จะซ่อนมันล่ะ hide แปลว่าซ่อนนะครับทำไมต้องพยายามที่จะซ่อนมันไว้ล่ะ อยากก็บอกฉันมาเลย
Talk is cheap, so show me that you understand how I like it.
Talk is cheap อันนี้ก็จะต่อเนื่องมาจากท่อนที่แล้วนะครับ Talk is cheap ถ้าแปลตรงๆ แปลว่าการพูดมันถูกมากนะครับ <laughs> ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าก็แค่บอกออกมา มันง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แค่พูดอ่ะ ก็แค่พูดออกมา อยากได้อะไรก็พูด มันง่ายมาก มันไม่แพงอ่ะ เออนึกออกไหมมันไม่ได้แพงอะไรจนแบบจนมันทำยากขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้คำว่า cheap talk is cheap การพูดอ่ะมันง่ายมากเลยนะ พูดออกมาเลย so show me เพราะฉะนั้นบอกฉัน that you understand how I like it ว่าคุณเข้าใจ how I like it how I like it ก็คือว่าฉันเนี่ยชอบแบบไหน ชอบมันยังไง คือเป็นประโยคท้าทายนั่นเอง โชว์ให้ฉันเห็นเลยทำให้ฉันเห็นสิว่าคุณน่ะเข้าใจว่าฉันชอบมีเซ็กส์แบบไหนถ้าจะพูดตรงๆอะนะ หรือว่าฉันชอบแบบให้คุณทำยังไงกับฉันอะไรเงี้ย โชว์สิ เห็นไหมมันเป็นการท้าทายว่าเอาเลย โชว์ให้ดูหน่อย
Can you blow my mind?
Blow my mind เราจะได้พูดในตอนที่มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราแบบ โอ้ แบบ blow เขาเรียกว่าอะไร blow my mind คือแบบทำให้ความคิดของฉันมันแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ It blows my mind อย่างเงี้ยคือแบบนึกไม่ถึงเลย มันดูแบบน่าตื่นเต้นมากๆ ทำให้ฉันแบบโอ้เซอร์ไพรส์จนแบบคิดไม่ถึงนะฮะ นั่นคือ blow my mind คุณทำให้ฉันแบบรู้สึกอย่างนั้นได้ไหม
Set off my whole body.
อ่ะ อันนี้ก็เริ่มมาแล้วทีนี้ set off my whole body set off คือการที่เริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง my whole body ทั้งตัวของฉันนะครับ คือเริ่มต้นกับทั้งตัวของฉันได้เลย หรือจะแปลว่าทำอะไรกับตัวของฉัน ทั้งตัวของฉันเลยอะไรเงี้ย คือ set off มันเลยทำมันเลย เริ่มต้นทำมันเลย ทั้งตัวของฉันเลย เริ่มมาแล้ว
If I give you my time,
ถ้าฉันให้เวลาของฉันกับคุณ
can you snatch my soul from me?
และประโยคนี้แหละที่แบบผมรู้สึกว่ามันติดเรทแบบที่สุดเลยของเพลงนี้คือ Can you snatch my soul from me นะครับคำว่า snatch เฉยๆของมันเนี่ย snatch มันแปลว่าการฉก การฉุด อะไรอย่างเงี้ย เอาแบบเร็วๆ คือฉกไปเลย snatch my soul นะครับ my soul soul แปลว่าอะไร soul แปลว่าวิญญาณนะครับ คือฉกเอาวิญญาณฉุดเอาวิญญาณของฉันไปเลย ไปจากฉันเลยใช่ไหม อันนี้คือแปลแบบตรงตัวนะ Can you snatch my soul from me คุณเอาวิญญาณของฉันไปเลยได้ไหมนะครับ แต่ในเพลงนี้มันไม่ได้แปลแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยคที่ฝรั่งเขาพูดในตอนที่เขาแบบที่เขาใช้พูดในเรื่องของการมีเซ็กส์กันเนี่ยว่าให้ฉัน snatch your soul ไหม ซึ่ง snatch your soul มันจะแปลว่า จะพูดยังไงให้มันแบบไม่ติดเซ็นเซอร์ดี <laughs> จะพูดยังไงให้มันติดเซ็นเซอร์ดีคืออันนี้แหละยาก อ่ะ เดี๋ยวจะพูดเป็น action ละกัน ก็คือนี่คือดูจากคำแปลที่เป็น dictionary แบบที่ฝรั่งเขาแปลไว้ให้ละกันนะครับ เขาบอกว่า snatch your soul เนี่ย มันจะแปลว่า when you go down on a lady การที่คุณก้มลงไปให้ผู้หญิง แล้วก็ lick เลีย her vagina อวัยวะเพศของเธอ <laughs> แล้วก็ oral on a lady ก็คือเอาทำ oral sex ให้กับผู้หญิง อ่ะ อันนี้น่าจะฟังดูได้ที่สุดใช่ไหมคือ การที่ทำ oral sex ให้ผู้หญิง เขาจะพูดว่า can I snatch your soul ฉันขอกระชากวิญญาณเธอได้ไหม กระชากวิญญาณก็คือการที่นั่นแหละนะฮะ เห็นภาพแล้วใช่ไหม หรือถ้าไม่เห็นต้องหาให้ดูไหม ไม่ต้องมั้ง <laughs> อ่ะ แล้วก็ผมชอบอันนี้มากเลย อีกคำแปลหนึ่งที่เขาเขียนไว้ก็คือ eating your pussy นะครับ <laughs> ก็คือกิน pussy ของคุณ pussy ก็แปลว่า ก็คือคำที่เขาใช้เรียกอวัยวะเพศผู้หญิงแบบน่ารักน่ารัก your pussy เหมือนแบบจิ๋มอะไรเงี้ย กินกินจิ๋มของคุณอะไรเงี้ย โอเค เข้าใจแล้วแหละ เข้าใจแล้วใช่ไหม Can you snatch my soul from me คือในเนื้อเพลงเนี่ยมันมีคำว่า from me มาต่อ มันก็เลยแบบ soft ขึ้นนิดนึง แล้วดูเป็นเนื้อเพลงที่แปลว่าคุณกระชากวิญญาณของฉันจากฉันไปได้ไหม อ่ะมันมีคำว่าจากฉันไปได้ไหม มันก็เลยฟังดูแบบ soft ลงมานิดนึง แต่ว่าพอเรารู้แล้วอะว่า snatch my soul มันแปลว่าอะไร Can you snatch my soul?
I don't wanna wait. Come take it.
I don't wanna wait ฉันไม่อยากจะรอ wanna ก็มาจาก want to I don't wanna wait ฉันไม่อยากจะรอ come take it มาเอามันไปเลย มาเอาอะไร มาเอา soul ของฉันไปเลย มาเอาวิญญาณของฉันไปเลย มา snatch my soul ไปเลยนะครับ Come and take it.
Take me where I ain't been before.
Take me where I ain't been before ก็คือพาฉันไปในที่ที่ฉันไม่เคยไปมาก่อน แต่เขาไม่ได้หมายถึงว่าให้พาไปที่อื่น ประโยคนี้มันจะแปลว่าพาฉันไปให้ถึงสวรรค์น่ะนึกออกปะอ่ะฉันอาจจะเคยไปสวรรค์มาแล้วแหละ แต่เธอช่วยพาฉันไปในสวรรค์ชั้นที่ฉันไม่เคยไปได้ไหมเอาให้สุดๆไปเลยอะไรเงี้ย Take me where I ain't been before. Ain't been ก็คือจะมาจาก I haven't been นะครับคำว่า ain't มันจะแทนได้หมดเลยทั้งเป็น aren't, isn't, haven't, hasn't มันจะแทนคำพวกนี้ได้หมดเลย แล้วเขามักจะเอามาใส่ในเพลงด้วย เพราะว่ามันฟังดูสวย แล้วมันเป็นคำร้องที่โอเคกว่าที่จะร้องว่า take me where I haven't been before ไม่ลงจังหวะอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนเป็น where I ain't been before เราจะเจอแบบเนี้ยในหลาย ๆ เพลง
Hopefully, you can last all night. Don't get too excited.
อันนี้อีกแล้ว Hopefully หวังเป็นอย่างยิ่งว่า you can last all night. Don't get too excited. You can last all night ฟังดูเผินๆอาจจะไม่มีอะไรนะครับ คุณช่วยอยู่ให้ทั้งคืนได้ไหม ใช่ไหม แต่ว่าถ้าจะพูดแบบนั้นอะจริงๆต้องพูดว่า can you stay all night คุณอยู่ทั้งคืนได้ไหมใช้คำว่า stay นะครับ แต่คำว่า last มันแปลว่าคงอยู่อะอะไรก็ตามที่คงอยู่ตลอดไป เราจะเรียกว่า last forever นะครับ ก็คือคงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น last all night อะไรคงอยู่ เหมือนคุณแบบทั้งคืนเลยได้ไหม Don't get too excited แล้ว get too excited นี่มันแปลว่าอะไร แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเซ็กส์กันแล้ว get too excited นั่นแปลว่าเราจะถึงจุดสุดยอดเร็วเกินไป ถึง climax เร็วเกินไป เสร็จเร็วเกินไป <laughs> พูดยากแต่ก็พูดเยอะจัง นั่นคือเวลาที่เรา get too excited แปลตรงๆมันคือตื่นเต้นเกินไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ที่ตื่นเต้นเกินไปแบบมีเซ็กส์ครั้งแรกอย่างเงี้ย เราก็จะถึงจุดสุดยอด <laughs> เราก็จะเสร็จเร็ว นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นคำที่พูดกันนะครับ เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะ last all night คุณจะได้ทั้งคืนนะ Don't get too excited อย่าตื่นเต้นเกินไปล่ะ อย่าเสร็จเร็วเกินไปล่ะ
Privacy.
You ain't gotta go nowhere, you can stay inside it.
อันนี้คือแบบ oh my god เลยอะ you ain't gotta go nowhere คุณจะไม่ต้องไปที่ไหนเลยแปลธรรมดาก่อนนะ you can stay inside it คุณสามารถอยู่ข้างในมันได้เลยนี่คือแปลแบบเรียบๆธรรมดาตามเนื้อผ้านะครับ แต่ <laughs> gotta ย่อมาจาก have got to ซึ่งแปลว่าจะต้อง you ain't gotta go คุณจะไม่ต้องไป nowhere ที่ไหนเลย you can stay inside it นะครับ ซึ่งถ้าร้องว่า you can stay inside เฉยๆเลยเนี่ย มันจะแปลว่าคุณสามารถอยู่ข้างในนะครับ inside เนี่ยแปลว่าภายในอาคาร อยู่ในห้องอย่างเงี้ย ไม่ใช่นอกห้อง ไม่ใช่นอกอาคารนะครับ เราจะเรียกว่า inside ใช่ไหม แต่อันนี้มันมีคำว่า it เข้ามาด้วยคือ เวลาที่ขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน คือเวลาที่เราผู้หญิงกับผู้ชายจะมีอะไรกัน มันจะมีประโยคนึง เวลาที่ผู้หญิงเขาอยากมากๆ เขาจะพูดว่า get inside หรือ go inside เอาเข้ามาเลย เร็วๆ เอาเข้ามาเลย อย่างเงี้ย ใส่เข้าไปเลยอ่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น you can stay inside it คิดว่าแปลว่าอะไร คุณจะไม่ต้องไปที่ไหนเลย คุณสามารถอยู่ข้างในนั้นได้เลย คาอยู่อย่างนั้น แบบไม่ต้องถอดออก <laughs> ต่อมาจากท่อนก่อนหน้านี้ไง ทั้งคืนเลย อย่า get too excited นะ อย่าเสร็จเร็วเกินไปนะ ไม่ต้องถอดออกนะ ไม่ต้องเอามันไปตรงไหนเลยนะ เอาไว้ข้างในนั้นแหละ
Can you blow my mind? Oh.
ก็กลับมาท่อนเดิมอ่ะโอเค นั่นคือเนื้อเพลงทั้งหมดของเขานะครับมันก็อาจจะวนท่อนแบบ make me sweat make me hotter แล้วก็ can you blow my mind สลับกันไปจนจบนะครับ แต่ว่านั่นก็คือทั้งหมดแล้วเนาะซึ่งอย่างที่บอกเห็นไหมว่ามันแบบฟังดูรูปประโยคอะถ้าเราไม่ได้แบบไม่ได้รู้ว่าความหมายลึกๆ มันแปลว่าอะไร มันก็อาจจะฟังดูแบบอ๋อก็แค่ยั่วยวนเร่าร้อนแบบปกตินะครับ แต่ว่าสังเกตคำดีๆ เหมือนที่เราดูกันไปเมื่อกี้คือแบบ oh my god ก็เลยอยากจะพาทุกคนเอามาเรียนรู้กับคำพวกนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ มันไม่ใช่ประโยคหรือคำที่มีสอนในหนังสือหรือคอร์สเรียนหรือบทเรียนภาษาอังกฤษแน่ๆนะครับ มีวิธีเดียวที่เราจะรู้จักคำพวกนี้ประโยคพวกนี้ก็คืออยู่กับฝรั่งจริง ๆ หรือไม่ก็ต้องเคยดูในหนังที่มันมีฉากอะไรแบบนี้จริง ๆ นะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมพูดมามันก็มีในหนังฝรั่งจริงๆนะถ้าในหนังไทยเราอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหมันติดเรทมากเลย แต่ว่าในหนังฝรั่งอ่ะมันมีฉากพวกนี้ให้เห็นอยู่แบบบ่อยๆอยู่แล้ว โอเค แล้วหลังจากนี้เราก็จะฟังเพลงนี้ด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ มีคำไหนมีประโยคไหนที่เพิ่งได้เรียนรู้ใหม่บ้างที่ในภาษาอังกฤษนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาแชร์แล้วก็แบ่งปันกันได้เนาะ แล้วก็มีเพลงไหนที่อยากจะฟังให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้น อยากจะให้มาแปลแบบลึกๆแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะและอย่างที่บอกนี่คือการแปลเพลงที่ หาคำพูดได้ยากที่สุดไม่ใช่แค่แปลเพลงด้วย แปลภาษาอังกฤษทั้งหนังทั้งอะไรใด ๆ มารู้สึกเพลงนี้แบบเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวทุกคนแต่พูดออกสื่อยากยากแต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพในทุกๆท่อนที่แปลไปละกันนะครับ โอเค That's all for today. Thank you everybody for learning together and I'll see you in the next video. Goodbye.